ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พิงจะมาพูดถึงหมอนใบโปรดใบล่าสุดของพิงนะคะ ก็คือหมอนตัวU จาก Komfy เลยค่ะ ที่ชอบมากๆนะคะ เพราะว่าหมอนใบนี้นะคะ รองรับสรีระของเราได้ดีมากๆนะคะ เวลาใช้นะคะก็คือพิงหมอนนี้ไว้นะคะ จะพิงบนโซฟาหรือว่าบนเตียงก็ได้นะ แล้วก็เข้าไปนั่งแบบนี้ อันนี้คือท่าประจำที่นั่งทุกวัน แล้วก็นี่สามารถนั่งดูซีรีส์หรือว่านั่งเล่นมือถือได้นานแค่ไหนก็ไม่เมื่อย เพราะว่าหมอนใบนี้นะคะ รองรับสรีระของเราได้ตั้งแต่หัวไหล่นะคะ ยาวมาจนถึงมือเลย ซึ่งก่อนที่จะมาเจอหมอนใบนี้เหมือนแบบเรานั่งนานแล้วมันก็ปวดหลังเพราะเหมือนมันนั่งผิดท่า แต่ว่าพอมาใช้ใบนี้นะก็คือไม่เกิดอาการนั้นอีกเลย คือมันสบายมากจริงๆทุกคน แล้วก็คือผ้าตรงเนี้ย มันเย็นมากๆ เพราะว่าเป็น K2 Cool Fabric นะคะ มันจะระบายอากาศได้ดีทำให้แบบ หนุนๆอยู่มันก็จะรู้สึกเย็นนะแล้วมันก็สบายอ่ะ มันก็เลยกลายเป็นหมอนใบโปรดใบล่าสุดของพิงค์อยากให้ทุกคนได้ลองสบายมากจริงๆค่ะ